คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ วุฒิสภา พิจารณาแนวทางผลักดันและสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ คณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐ วุฒิสภา นำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนา ประธานคณะกรรมาธิการ ดำเนินการประชุมเพื่อพิจารณาแนวทางการผลักดันและสนับสนุนงบประมาณในการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติ ณ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา โดยคณะอนุกรรมาธิการกิจการทางทหาร ด้านไซเบอร์ เทคโนโลยี อาวุธยุทโธปกรณ์ และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สรุปประเด็นการพิจารณาที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง แนวทางการผลักดันและสนับสนุนงบประมาณผ่านการวิจัยของกองทัพ ให้สามารถผลิตต้นแบบเข้าสู่การใช้งาน และขยายผลสู่เชิงอุตสาหกรรม โดยเชิญผู้แทนหน่วยงานเข้าร่วมประชุมได้แก่ หนึ่ง ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และพลังงานทหาร สอง กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม สาม สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก สี่ สำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือ ห้า ศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศ สอง แนวทางการผลักดันและสนับสนุนงบประมาณผ่านกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยเชิญผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เข้าร่วมประชุม โดยเบื้องต้น เหล่าทัพต่างเห็นพ้องในการผลักดันให้กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม เป็นหน่วยงานด้านการให้ทุน เกี่ยวกับโครงการด้านความมั่นคงของประเทศ เพื่อบูรณาการงบประมาณการวิจัยสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ รวมทั้งเร่งรัดการจัดทำร่างพระราชบัญญัติมาตรฐานยุทโธปกรณ์ พศ เพื่อพัฒนาระบบการวิจัยและระบบการผลิตสู่ความเป็นมาตรฐาน ซึ่งจะได้หารือในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป